กล่าวคำอำลาและกล่าวคำมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการทั้งสี่ท่านค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการสสธรจากพิมายท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่าน และคณะครูที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนะครับในฐานะตัวแทน คุณครูสายชั้นป .4 และนักเรียนสายชั้นป .4 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับท่านผู้เกษียณทั้ง 4 ท่านนะครับ ที่ได้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ในชีวิตราชการนะครับ ผมถือว่าการรับราชการนี้ตั้งแต่แรกเริ่มบรรจุนะครับ ก็จะมีการ โยกย้ายสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเรื่องปกตินะครับ การเกษียณอายุราชการนะครับ ตอนที่รับราชการมานะครับ ผมถือว่ารับราชการครั้งแรกมา จนถึงเกษียณอายุราชการ ผมถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตราชการแล้วครับ สุดยอดที่สุดครับ มีชีวิตนะครับ รับราชการมาตั้งแต่บรรจุจนถึงเกษียณสุดยอดที่สุดนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมถือว่าท่านผอ.โสธรนะครับ เป็นผู้บริหารสตรี ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นผู้บริหารสตรี ที่พัฒนาโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีได้เป็นอย่างดีครับทำตามนโยบายของผู้บริหารนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ สังเกตได้จากไหนครับ ตึกใหม่นะครับ ตึกใหม่นะครับ ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานของท่านผอ.เลยนะครับ ให้นักเรียนได้มีที่เรียนนะครับ หลังใหม่สวยงามมากนะครับ และอีกอย่างที่ผมจำได้นะครับ ท่านผอ.โสธรมา ประมาณวันที่กลางเดือนตุลานะครับ 2559 ถ้าคณะครูหรือนักเรียนสังเกตนะครับ ต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูณที่อยู่หน้าเสาธง2ต้นนะครับ ท่านปลูกมาถ้านับถึงวันนี้นะครับ จะมีอายุประมาณ 6 ปีนะครับ นั่นแสดงว่ามีความเจริญงอกงามนะครับ ถ้าออกดอกนะครับ สีเหลืองสวยงามนะครับ เป็นที่ระลึกให้เราระลึกถึงว่าท่านผอ.โสธรสายไม้ได้สร้างคุณงามความดีประโยชน์นี้ให้กับโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีเป็นอย่างมากนะครับ ท่านต่อมานะครับ ผู้ช่วยแพรวตานะครับ ผมถือว่าเป็น พี่สาวนะครับ เป็นทั้งพี่สาว เป็นทั้งพี่ร่วมงานนะครับ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินโรงเรียนเป็นอย่างดีครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะครับ ผมถือว่าผม ในฐานะที่ทำบัญชีก็ จะแย่นะครับ แต่ตอนนี้ท่านเป็นคนที่